อีกหนึ่งวาระแห่งชาติค่ะ ที่ตอนนี้ ครม. เขาได้เคาะงบกลาง 272 ล้านบาทน้องดา เพื่อจะแก้ปัญหาไฟป่าแล้วก็หมอกควัน เพื่อจะลด PM 2.5 รายละเอียดเป็นพรือติดตามพร้อมๆ กันในช่วงของแหลงสะคิดสะกิดข่าวค่ะ
แหลงสะคิดสะกิดข่าว
ครม. เคาะงบกลาง 272 ล้านบาท แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน ลดฝุ่น PM 2.5 จ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวนุ้ยเอาวาระสำคัญ วาระแห่งชาติมาบอกกันแล้ว เพราะว่าที่ประชุม ครม. เนี่ยนะ และวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา เขาได้อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ไปพลางก่อน งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็น เป็นเบี้ยดังเพเนี่ยนะ 272,655,350 บาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายโครงการแก้ไขปัญหาไฟป่าแล้วก็หมอกควัน เพื่อจะได้เป็นการลดฝุ่นละออง PM 2.5 โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ของกรมป่าไม้ และก็ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อจะได้เป็นการยกระดับการแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และก็ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะ ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ และก็พื้นที่ที่มีจุดความร้อน และก็ความเสี่ยงสูงที่อาจจะเกิดไฟป่า ในช่วงเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนพฤษภาคม ปี 2567 นี่แหละจ้า ซึ่งก็เป็นช่วงที่ชอบเกิดไฟป่ารุนแรง โดยเขาได้จัดจ้างประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะ ให้เฝ้าระวังอย่างเข้มข้นในจุดที่มีความเสี่ยง ก็จะทำให้สามารถตรวจพบเหตุไฟป่าได้ทันท่วงที และก็ควบคุมไฟป่าได้อย่างรวดเร็ว ไฟก็ไม่ขยายวงกว้าง เพิ่มประสิทธิภาพการแก้ไขปัญหาไฟป่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวที่มีความเสี่ยงสูงที่อาจจะเกิดภัยแล้ง ลดความรุนแรง และก็รวมถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และก็สุขภาพของพี่น้องประชาชนนะจ๊ะ ขณะเดียวกันเนี่ยนะ นายกก็มีข้อสั่งการให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อม ให้ปรับ KPI เชิงรุกแบบหวังผล ให้ลดไฟป่า 50% ขึ้นไป ให้ดูแลป้องกันไม่ให้มีการทุจริต ให้นำข้อมูลดาวเทียม และก็จุดฮอตสปอตมาใช้ แล้วก็รวมถึงการจัดทีมระงับไฟป่า เพื่อจะเป็นการดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นแหละจ้า บ๊ายบาย